เอาผูกนะ
อ่าผูกให้ไปตู้ลูก อ่านี่เงินเมื่อนั้นหันให้แม่ก่อนแล้วล้านหนึง ทางพ่อเราให้สองล้านเนาะมาช่วยค่าหืดค่ายา ไอ้ พอคือว่าซัมพอหักคนหนึงพ่อพี่น้องเลย ฝากมาให้เนาะ
เพิ่น
หนึ่งล้านแต่ก็จำนวนเป็นสองล้านเด้อแม่เด้ออ่ะค่าหืดค่ายา
โอ้ย
มาวันนี้ผู้แคนให้ก่อน
เอา
อืมหาเบิ่งแน่น่ะ
เฮ้ยผู้มีเข่าวบ่
เขายังหนึ่ง
อ่ะเอาเย็นนี้ก่อน
เขายังหนึ่งอยู่
เออเขาเย็นนั่นแหละก็ได้อยู่
มันถึงเหนียวติ
อ่ะ
จึงหมั่นจึงเหนียวเนาะพี่
อ่ะลูกอ่ะให้คนนี้ให้คนนี้
ให้คนนี้ให้คนนี้
ดีกดเข้าก่อนเจ้ามาอยู่กับเพื่อนกับซานเด้อตู้เด้อ
อ่ะพูดกันนะเออพูดกันวันนี้อ่ะ
อ่าขอให้ตู้ที่ว่า อันน่าใจหายใจความก็ให้กลับมาอยู่เพื่อนอยู่ซานเด้อตู้เด้
เออ ใจตกใจหาย
อ ใช่ลูกใช่ใช่ใช่ย่านยังน่ะ ให้ตู้เลย ใช่
มา
โดยย่านมาน้อยโดยสบายดีป้าลุงก็ดุกละ
มาแพ้
มาไผ
มาแพ้
ไผ
มาแพ้
มาไอ้แพ้
โอ้มาไอ้แพ้ตัวนี้อันนี้บ่ดุ อืมมาน้อยไอ้แพ้เพิ่นว่า
ว้า
ย่านบ่มาลงมาค่ะไอ้ชินเอาจบลงมา มาขึ้นเตียงก่อนเด้อขึ้นเตียงก่อนเด้อมาน้อยสิ มาน้อยเอามือเอาว่ามือเรียกลูก เอาว่ามาน้อยมือเรียก เอา <laughs> เออฮะ
มา
ให้ลูกเจ้าย่านยังอ่ะนะ
มา
โอ้สบายดีป้าลุงก็ดุ
มา มาป้าก่อน
เนอะ
ปังปังปัง
ปังปังป้าขึ้นทางรถชิน
ปังปัง
โอ้ชื่อตั้งแต่เช้ามาได้ตีงัวกะ
เอาช่อง
ป้าป้าป้าขึ้นเทิงป้า อ่ะถือเอานมเจ้านี่ ป้าไม่ถือมาสะดุกมา มันจะเจาะเบื้องหน้าเบื้องเปื้อนจังนี่ โอเคสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุสุสุคนเด้อมาหาแม่ตู้พาน้องผิงมาดินนะแม่ตู้เนาะ เลย เยียบ ให้แม่ตู้เลยค่ะ พนน่ะพิงเอ้ยพิงเอ้ยกับอ้ายมาแต่โรงเรียนพนน่ะ
อะไร
ฮะ
อะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยยังน่ะเอ้ยมาแต่ใช้ ถามเอ้ยดู
ไม่ใช่
เอามาแต่หน้าวะสะ มานาง
ตอนนั้นมาจากโรงเรียนแบบนี้ก็มาก็เก่ามาไม่มาไม่ตู้มา
ฮะ
ก็แบบมาจากโรงเรียนไปนะก็ก็มาก็เก่าว่าไม่ตู้อยู่นะ
โอ้ยเบ้าเมื่อยเด้จับใจความบ่ได้เด้ <laughs> หมายถ้าว่าให้สบุญแปลนี่เราจะว่าว่าเรามาแต่โรงเรียนเนี่ยเราเป็นนะคิดว่าไม่ตู้ชิโบมา แต่ไปฮอดหน้าเนี่ยไม่ตู้ว่ามานอนเฮือนเนี่ยกลับมาคือเก่าเราอ่ะ หมายอืมหมายหมายความของเรานี่
มา
เอ้าเฮ้ย มันเฮียได้จะเห็นเฮียป้าแม่ถือป้าขึ้นป้าขึ้นเทิงป้าลูกป้า
มากิน
เอ้ย
อุ้ยให้ไม่ตู้หูป้า
เอ้ยงามเพื่อน
มากิน
โอเคอะตามตามสบายเจ้าลูก อืม โอ้ใช่นะถอกไปท่านได้ป่ะสะดุ
มากิน
เจ้าคือมาถอกใช้ถ้วยให้ให้น้องมาป้าป้าไปอุ้มป้า ป้าขึ้นเทิงป้า เอา
มามา
เอางัวมาแล้วงัวมาแล้ว อุ้ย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  เจ้าบ่ใช่ถ้วยวะ
มากินนะ
อืมจะไปถอดไปนั่นกับเปื้อนแล้วอย่าลงเด้อลูกเด้อ ไปขึ้นเทิงนะไม่ตู้ปะ
มา
ไหนชิ้นอุ้มปะ
ไม่อุ้มไหม
ใช่เราเอ็มไหมคะ
ไปดิน
มาเลย
เพื่อนวาสนาโห
อ๋อ ไป ไปไปไปขึ้นเทิงปะไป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  ขึ้นเทิงเด้อขึ้นเทิงเด้อ ไปโอเค
ได้
<laughs> ไม่ได้ประตูไม่ลงเชื่อเลยนี่
เฮ้ย
โย
อ่าสบายดี ฮัลโหลประตูเห็นยังนะ
สบายดีฮะ
ประตูลุงเสือนาง
แก้เชื่อลูกอาบน้ำนั่นนี่
ห่านเจ้าอาบน้ำแล้วยันหนาวยังหนึ่งยังหนึ่งปลาบ่
แล้วหนึ่งเข่าแล้วหงหมดเจ้าเจ้าลงมาพี่
เออ เห็นยังจักนะคะชิลงมาเลยชีรับสิ้นพระ
หมดแล้วหนึ่งเข่าแล้วค่ะ รับสิ้น
โอ้ย
รับสิ้นมาใช้ เช้านี่ อันเย็นว่าไปว่าแม่ไปตลาดไปซื้อหมอนอย่ามาชวนก็ไล่หัวใจยังหากระยาสั้นมา ไปบ่ตลาดนัดบ่ตลาดนัดกับบ่ไปว่ะ <laughs>
ไปประตูจะอาบน้ำบ่ น้ำอาบน้ำแล้วนุ่งเชื่อ <laughs> มันอะวิ่งตู้นี่มาอีกแบบวิ่ง ยิงเอาปืนยิงแล้วล่ะตึ้งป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 ึ้ง ขย่างประตู ยาน
นี่ชนแล้วเรื่องนั้นนะ
โอ้ทางร้านชาวเฮ็ดยังลูกนะ
เหยียบแมว
ประตูให้เหยียบแมว เฮ็ดได้ประตูใช่บ่น่ะ
เดี๋ยวนะ
เหยียบเหยียบเหยียบขึ้นเนอะขึ้นเนอะ
เอ็นเหยียบเรื่องเอ็น
ยางหัวเลย ยางหัวนั่งยางหัวใส่มือห่อยังไง
ไอ้ตู้ฮักเอ็นล้อนี่โยมนั่งแห้งแท้เลย
ฮะ
เออเจ้า
อ่าเด้อ
อย่าเฮ็ดก้อยอย่าดึงก้อย อย่าเอาเจ็บ
อ่า
เออเออให้ลาน
นะอย่า
พิงหัวตู้เจ็บ
อย่าเฮ็ดเอาหมอนี่
เฮ้ประตูลูกเฮ้ประตูอย่าเฮ็ดลูก
อย่า
ดึงหัวไปตู้อ๋อ
นะ อย่าดื้อ
ดุดลายแท้นี่
อย่าดื้อ อย่าดื้ออย่าดื้ออะไรอย่ามาดิไม่ตู้ หืม คน น้องพิงตาตีบน้องพิงตาตีบบันโคกไงยังลูกยังยัง ไม่ตัว อ่ะเปิดจีมาซุปหน่อไม้กินมานี่ ซื้อเครื่องแกงมา จะมีครบหรือบ่ผักหยกผักแยงอยู่เนาะ
นี่อยู่เพลง
อืม
เขาเป้งก็เลยเงิน
เพื่อนไผ
หลอกเลย
มีบ่ โอ้เดี๋ยวจะให้แพ่ไปเอา น้องพิงมียังลูก ให้ย่านะ ฮะยังลูก อ๋องัวไผ่หลายแท้นี่
งัว บ่ลุงเพื่อนน่ะ
งัวงัวตัวนอกบ่
แม่
ให้งัวเอาซะ
งัวใช่งัวสองตัวสันตัวอยู่หน้าผม
งัวอยู่นะบ่ได้เอามาบ้านปีนี้
บ่มันตายบางหันเด้สองตัวสามตัวก็ตาย ลูกมันอีกมีสามตัว
โอ้ ตุ้ยแท้เนาะ อ๋อ
งัวไผ่กลัวตัวนี้เนาะงัวเราบ่
บ่ถึก
หัวเราแล้ว
งานหลายได้งัวเนาะ
สมมุติว่าคือโตหน้านึงนี่เฮาขายนี่เท่าไหร่นี่
หาหกพันบ่หาหกพันนึง
ฮอดบ่หมื่น บ่อนตัวหน้าพ่ออันพ่อนะ
งัวมันทึกเลย
แม่น
โอ้ ไปบุญหนึ่งกับเขาขายแล้วเนาะ
น่ะงัวแม่
ป้าบ่ได้ฮอดหมื่นบ่
บ่งัวแม่บ่โยงใหญ่น่ะเขาให้หาพันหนึ่งงัวทึกขาวน่ะ
มาดอก
เอ้า
เด้งเพิ่นสิใหญ่ ประตูแน่ประตูเอาเกิบให้แน่ผู้ลงตารางแล้ว
เอาให้เลยแฟ
ลงดุมแล้ว
เขาเกิดมาลงนะเขาเกิดมาลงนะ
เพิ่นบ่เคยป้าตีนดิ มันใส่เกือบตลอด
โอ้ยแบบบุหักแน่มึง
อ่า
เห็ดท้องตึงเลย
อ่าเนาะบ่อ่ะนี่ก็เฮือนสะบุญกับหกๆแบบ ขีดตะไคร้โบราณให้พี่น้องเลย เอาไว้ใช้วิทย์นี่วิเอาไว้นี่วิทย์หันเนาะ จักเสียไว้ทางใด แต่เฮ็ดห้องกั้นไว้สิพอเก็บเครื่องอย่างเดียว เพิ่นว่าจะได้ตีนหยังตีนควายแต่บ่มีได้แต่ตีนงัวสามตีนเท่าห้าพัน
เอ้า
กินมั่วภาษา
สั่งว่าแท้อืม
ฮะ แพงบ่
บ่บางก็เลยอยุชอยใส่พวกมันน่ะ มันก็ถูกแล้วเนาะ
ชื่อแต่เช้าเพิ่นได้ไหนเผา
สามตีนเจ้าหาหัว ตีนกล้วยน่ะตีนหาสิบเนี่ย
บ่มีเราว่าต้อง ช่างสมมุติว่าเฮาสิเอา
ไอ้สิง โอ้ยอย่างไรโทรสั่งเอา
ยังนี่นะ
เอาอันนี้ได้จะโทรมาว่าอันมาทอดทอดทำให้เพื่อนแล้ว
อืมมันจะตุ้ยฮะ
อันนี้ยัง
เขียบหมูนางหมู
เก็บหมูแน่กับมันก้นกุยไก่แน่
ให้ก้นกุยอ่ะ
มันแล้ว จะทอดแล้วมันปิ้งมันนั่นมันแหละ
จะทอดประกอบพวก
น้ำมันเนี่ยนะเติมน้ำหมอนะ
มันทอดกรอบกว่านี้ น้ำอบน้ำมันเด้อ
ทอดเช้านี่กับซ้ำมันได้เช้านี่คุณกินเว้นนี่แน่
เอาบ่ผักกระจาดแม่เงินเดือนถ้าออกก็จะซื้อมาให้
โอ้สั่งถามให้น้องยังไล่ได้น่ะ
แม่ผักกระจาดกะขาดบ่ได้ เออ
ไล่มาบ่ไล่ว่าอยู่กับชื่อ
มันจักแผ่นนี่ สองเนาะ สองสามสี่ สี่แผ่น เนาะ
อีแพน
อย่างเงินเดือนออกก่อนมีเงินก่อนสิ
ห่อโยงช่วงเลยอยู่ อ้าแต่เพิ่นเพื่อนเมสเนลคักแต่งเดียวเดียวภาคนี้ไปซบ
ว่าไง
<laughs> อ้า
อืม
เพบุญเพบุญเจ้านี่กะ
ตะบุญน้ำไผ่
บุญให้กองบุญน้ำพุน้ำพ่อน้ำเฒ่าเพิ่น
โอ้
น้ำพ่อบ่
เฮ็ดกองบุญ
อืม ให้กองบุญน้ำพ่อเดือนสาม
เอา ขวดทงเดียวนะ ตายเติบบ่ถงหนึ่งไหม
จะได้เฮ้ยหืม เดี๋ยวสิหูเนาะเกิด
แบบว่าคนคนตายแล้วอ่ะนี่หลายผ้าหลายปีจะเฮ็ดกองบุญให้บุญเดือนสามนี่
ไปบุญเดือนสาม แบบ
ถึงมือไหนบุญเดือนสาม ตามลุงนะว่าว่าสามสิบเอ็ดมื้อวันที่สามสิบเอ็ดเอาวะถึงบุญ
เจ้าว่าแม่นไปจักได้ออกเดือนนี้ก็ แฮมสองคำน่ะสามมื้ออื่นนี่น่ะ อืม
อืม
นี่แหละอันเพิ่นบ่มานอกลำเรื่องบัดนี้เพิ่น นั่นบ่ มีเอาวงเวงแล้วบัดมันบอกไผสิจ้างมาแม่ นั่นบ่ บ่มีเงิน มันตกเช้าสามสิบล้านเนี่ยเนาะ ลำเรื่องค่ะ
ปีกาย ปีกายนี่จักจักล้านนะปีกายนี่
เช้าไปล้าน
โอ้แต่ว่าซาปลายแต่ปลายเจ้าเท่าไหร่
กว่าหาบ่
เศร้าหาเศร้าเศร้าสี่เศร้าหาเนี่ยประมาณนี้แหละจำจำบ่ผิด
อืม
เนาะ
ไผก็อยากงุนน้ำเรื่องบ่นี่หลายคนหลายว่าคนละคนก็อยากงุนงบงเวีย
อืม <laughs> เอาตลกเอาตลกมาเบิ่งนางตื้อว่ะ ตลกมาเบิ่งอยู่ว่ะ
อืม
นี่แหละ
คือได้เนาะคนมึง
นี่ก็ อาสิหายอันคือสิเก็บถิ่มก็คือยังใช้ได้หมดแถบเจียนี่ติ
ไม่แล้ว
คนหน่อไม้ถงเราอะ
อย่างนี้ก็เพาะ
สิขั่ว สิขั่วหน่อไม้
อันนี้ก็กระปุกยานี่ก็ นะเพิ่นจะถิ่มก็สิหลายบักบายบักขี้เดียอันนี้ก็ปุกเข็มมันน่ะ
อันนี้บ่อันปลูกยานี่บ่ไปซื้อรถอันตามนะ <laughs> รถชน
พูนห่อน่ะห่อใหญ่ๆผู้
อืม
แม่บ่ได้ยากินนะเบิ่งแน่
แม่น้องเพลงไม่ตู้ได้ยังนะ มึงดูดู
บ่อยู่ จับตัวอะไรมากก็มีแต่ถุงยาจับตัวอะไรมากก็มีถุงยา
อืมนั่นน่ะจ้ะตัว
อืม
ตัวบ่กินยาขาดยาก็บ่ได้
เมื่อวานนี่ไปมานา ไปสอยผักบัวโดดถอยมาได้ว่าจะกินยาข้ามเว้น มาเห็นยาแล้วก็หลัวรั่วออก
เป็นไง
มันกินเกินน้ำ
มันแพ้แพ้ยา
อืม
เดี๋ยวเห็นยาแล้วบ่ไหวนะ
ป่วยแล้วบางเนี่ยนั่นก็หอบใหญ่น่ะไปเอามือน่ะ
ให้มึงดูหันอันหัวเข่านะ
เขามันเศร้าแล้วนั่งยันมันเย็นน่ะก็เศร้าแล้วก่อนน่ะ มันโมงเงียบบ่ได้ มันจิกน้อยเดียวนึงอ่ะ
บ่ได้มันบ่ได้เข่าเลิกดิ
มันเขาเลิก อันแม่น้ำชายนั่นยังบลูอยู่นี่ เน่าเราน่ะเจ็บแท้มันถึกเอ็นหม้อเราเช้านี่ก็ลูกหนึ่งเขา
เออมันถือกันเซ็นเอ็นพอดี
ลองเกิบคนนอนนั้นย่อแล้วอ่ะอันลองเกิบขาดครึ่งแล้วอ่ะบ่ได้
เอฟซีบอกว่าบอกใจเย็นไปชื่อไม่ช้าว่ะ
นั่นเลย
<laughs> ลองเกิบ
นั่นได้จังว่านะ
เอ้ยตัดมือเจ้าของเลยลูก ให้แพ้ตัดให้ไป ฮะ
แมว
เอ้ยยังอ่ะนะ
มียังนะ
อ๋อลองดู
โอ้ยสาวแขกน้อย
แค่ยังนะ
ไผนะไผนะ สาวแขก เดี๋ยวว่าไปดิสาวแขก เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ตู้ว่าเจ้าอะไรโด ไม่ตู้ว่าน้องพิงนะโด
นะ
ฮะ เออไม่ตู้ว่าเจ้า น้องพิงนั่นอยู่บ้านไหนลูกวะ ของไม่ตู้ไหน สมมติว่าน้องพิงไปเที่ยวน้องพิงลงบ้านนะน้องพิงจะบอกแขกว่าอะไรโด
ยันแต่หูหลังเราแมบนี่หูหลังเรานั่นนี่ได้งามแบบนี้
มาโด
ชูชู
เออสู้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 ได้ใกล้ลูกหลานได้ใกล้ได้ใกล้
เออ ได้ใกล้แล้ว
ได้ใกล้ได้ใกล้ไป
ผ้าเข่าแล้ว
แต่คำหน่อยเมื่อได้นี่เพิ่นให้ไปชุ่มไผ่ทุ่มชุ่มเคยได้มั้นี่
ไปครับ พี่แล้วกินข้าวไปชุ่มเลยแล้ว
อืม น่าจะว่าจะว่าอยากชุบดอกไม้กินนี่
อันดอกผู้คำผู้เพื่อเขาว่าจะให้แต่หน้าอีกว่า
ไอ้
คุณหรือไม่ยังต้มต้มแล้วก็ มีน้ำเลยหรอวะ
แม่นี่ตำมาขะเบือ
อ่าไม่จะ ย่างยัง โอ้ยช่วยเข่านี่
ตำขะเบือแล้วก็นั่นแหละ ตำขะเบือ หน่อไม้จืดก็มีแต่ขั่วเลย
ตะกี้มาโปรตีนมันเตะ มันมาเบิ่งเพื่อนโปรตีนเลือดยิ้มหมดเลย โอ้โหบุ้อู้ซึกอย่าง
อืม
บ่เหมือนนั้นต้องมะนาวเกิน
ว่า <laughs> ว่าได้จะถามนี่ <laughs> ใกล้ๆเด้อ
เอ้า ได้หลุดมามาหอดเพื่อนหลุดอะไร เย็นเลือดยังกันนี่วะ
อืม บ่ เอฟ ซี ถามว่าอันในตู้หายยังเหรอ
ให้นะ
อ่า
ให้นั่นบ่แม่นให้ยังอะนะ ให้ไปว่าก็แต่เกิดชีวิตนี่มาบ่เคยหลุดเกาะหลุดหลุดล่มบัดนี้หลังจากออกมาแต่ลงมองเห็นลูกบัดนี้เห็นลูกมันมันสะอื้นเนี่ยมันสั่น
อืม
น้ำมุกน้ำใจใช่สั่นเนี่ยก็ย่ำเห็นลูกเลย เห็นลูกเนี่ยมันแบบยังใจคือบุบบุบบุบขึ้น แบบว่าเขาจะตายเนาะพวกเขาจังตายบ่ดูเกาะน่ะ
ตายนะยังยกมาอยู่บ่ได้ให้เอื้อไม่
อืม โย
ตกใจบ่
นี่ว่าตกใจเนี่ยอันผมยางออกมานั่นมันยังบริยาฮอดได้นี่นะยังโบกเบี้ยอยู่มาอันหัวใจนะ
อืม ว่าไงหัวใจเต้นหัวใจเต้นยังบ่เซา
คิดเบิ่งอืม อืม เอาคิดเบิ่งว่าว่า คือมื้อนี้กวดนะร้อยสามสิบนี่
อืม
บัดสัตว์ปูดขึ้นออกฮ้อนน้ำเอิกน้ำเบกน้ำกุตุงกุโตนี่ไปเพราะว่าร้อยเก้าสิบป้าที่โต
คือมื้อนี้อันกวดแต่ว่าคือมื้ออื่นนี่เจ้าไปตลาดได้ถือกันเหตุการณ์นั้นรถตำ
เจ้า แมน
แต่วันนี้อันขึ้นร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบเกือบสองร้อยแล้วอ่ะ
อ่
ร้อยเก้า เท่าไรเด้เพิ่นเว้านะ ป้า
เอฟ ซี บอกว่าขวัญเลยขวัญมาพอนะไปเอิ้นขวัญไม่ตู้มาเด้อเอิ้นได้มาดาวกินนี่ เอิ้นมาแต่มื้อนั่นแหละแต่ยัง
มาได้กันนะกระมุกเลยติ
เออเอิ้นมาหายแล้วขวัญนั่นบ่ย่านมันนั่นดอกเอิ้นหายแต่มื้อนั่นแหละลงไปเอิ้นแล้ว เมื่อเด้อว่าเมื่อได้ไปตู้เราตกใจเราให้ลง
บ่ตกใจเนาะได้ข่อยนะมาบ่เคยเห็นจักเทื่อ มาเว้ากับมัน
พอก็พอลงพิงก่อนไปได้ลงไปเอิ้นขวัญไปตู้ก่อนว่ะ
มาเว้ากับตู้สินวลนั่น ตู้ไอ้พะฮามันก็จะเกิดว่ารอดนี่พ่อไอ้แม่มาบ่เคยเป็นนี่จักเทื่อว่ะ อันแล้วกูเบิ่งโนด กูเบิ่งอีคอนน่ะเบิ่งหรอเบิ่งคลิปโดดโอ้ยเป็นจังศูนย์แล้วว่ะ คือว่าลองเกิดเย็นเยิงเย่งขึ้นกะขาดเบิดแล้วว่ะบัดตีนหัวเข้าก็ออกแล้วว่ะบัด
เราเราเบิ่งคลิปเฮาบ่
เบิ่ง
เออ
บัดนั้น สาวนาเพิ่นอยู่พุ่นกะ ว่าว่าสิเบิ่งแม่ตู้เพิ่นน่ะแม่ตู้จักนับเป็นจังไดเพิ่นย่างออกมาลูกชาวถามว่าเป็นหยังเป็นหยังวะ เฮาเราเป็นบ้าเพิ่นน่ะเป็นบ้าอันน้ำเหล้าเพิ่นว่า
เป็นหยังว่าเป็นบ้า
เอ้าเป็นน้ำตาน้ำตาออกน้ำเหล้าเพิ่นว่าชาวเย็นชอนวานนี่
เออค่อยน้ำ
เออ
เห็นค่อยว่าไปตู้น้ำยางมาแล้วไปตู้ให้
อืมที่ว่าแม่ตู้เลือดตกยางออกก็ออกอยู่หัวเข่าน้อยนึงกับโปรตีนมันเมาเทือนเอ้าอย่ามีหยังเลือดโปรตีนเป็นหยังเลือดออกว่ะ
เขา เฮาคลิปลงบ่ฮอดหานาทีหน้าเตียงโทรมาว่าอีเมรถต่ำบ่นะ เฮ้ยอีแม่ให้เอื้ออีแม่เป็นหยังบ่พุ่นน่ะว่า อีแม่อยู่ห้องหมอได้ป้าอีแม่เป็นหยังแห้งบ่พุ่นน่ะ บ่เราเมื่อแล้วบ่ได้เป็นหยังแห้งมีแต่ว่าเราแน่นหัวใจได้ซักคือซักยาได้เมื่อแล้ว
เบาเตียงคือกันเนาะเป็นห่วงแม่เนาะ ไปทางไหนเดินทางกันรอดปลอดภัยเด้อดู
ขอบคุณ เอฟ ซี แต่ว่าบอกให้แม่ตู้เด้อคนเอ้ยคนมาพุ่นน่ะมาอยู่กับเนื้อกับตัวแม่ตู้เราตกใจพุ่นน่ะเอิ้นคนแม่ตู้เมื่อในเด้อพุ่นน่ะเอิ้นมาแต่มื้อนั้นแหละ
ตกใจบ่ตกใจกัน เช้านี้แม่ใจไปบ่ตลาดนัดน่ะบ่ กูเห็นรู้จักกะย่านบ่คำอยากไปซิโน่ก็โทรแม่น้ำผิงลุง มาส่งมามาเอาว่าบัดนี้ว่า
เห็นบ่
ทันอยู่ว่ะ เอ้าแม่ไปซื้อหมอนมาหนังหิ้วเอาน้ำมาค่าเอาค่ำบ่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 ไปว่ะ
จะหมอนเฮ็ดหยัง
ซื้อหมอนมายัดเม่นแหน่นังเถื่อลูกเต้า ลูกเต้าแล้วปลาเม่นขอนเพิ่นก็ปันปลาเม่น เอาเมี่ยนมา โอ้ย ย่านนี่เนาะข่อยยังบ่เคยเห็นที่เถื่อว่าอยู่จนชั้น อันนี้นั่นอันนี้จะมันเป็นหยังอ่องฮ้อนนะ
เอากระเป๋าป้ามาให้โดใส่
อันนี้อ่องฮ้อนบุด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 บ่นี่นะ
อืมเป็นนั่งยองหัว
เอาไปตลาดกันเด้อเด้อเลยแม่เอาแล้วบ่อันน่ะ เอ้า
จะเฮ็ดหยังลูก
คนผู้
มามานี่มามามาแม่อันนี้เอาให้ไม่ตู้วะดูไป
เอาไป
มานี่เด้อมานี่เด้อ
ดีทางมานั่งนี่ลูกล่ะเออนั่งไม่ตู้
นางลงคนงามนะ
ให้พี่บ่ผายแขนเอาผูกแขนเอาไม่ตู้ไว้ พี่บ่ผาย
มีอยู่ของแรง เอาคนเด้อ
แดงใช้ เอาไปเอาผายมาด้วยจะเอาผูกแขนให้นี่ลูกเอายังลูกเอายัง
อืม
มาแดง
เอาหมักแตงบ่แม่นหมักแตงได้ดูหมักเขือได้ลูกเอ้ย เขือได้นี่
มาแดง
แล้วแม่จะเอาหายใจสิกินบ่ น้ำพีสิกินบ่อ้าวหมักแตงนี่
แม่แดง
อันนี้กับบ่แม่นหมักแตงหมักบัว เออพี่ไปตู้มานั่งพี่ มาผูกแขนในตู้มาลูกมาน้ำพิงผูกแขนในตู้เด้อเด้อ อ่า นี่ล่ะผูกแขนในตู้เด้อลูกเด้อ เนี่ย
อาผู้ให้นะ
มามามา เอาประตูมาจับเอาแขนเมียเลย
พอตู้มาซ้ำลูกซ้ำมาจักติ มีแต่มาเจ้าอย่าลืมข่อยเด้อลืมข่อยเด้อหังบัวซ้ำพ่อลูกยิมจัก
อ่า
อันได้เห็นหลานกับบ่ซ้ำพ่อหลาน
อ่า
น้ำปีผูกอยู่เด้หาด เอาผูกนะ
อ่าผูกให้ไปตู้ลูก อ่านี่เงินเมื่อนั้นหันให้แม่ก่อนแล้วล้านหนึ่ง ทางพ่อเราให้สองล้านเนาะมาช่วยค่าหืดค่ายา ไอ้ พอคือว่าซ้ำพอหักคนหนึ่งพ่อพี่น้องเลย ฝากมาให้เนาะ
เพิ่น
หนึ่งล้านแล้วก็จำนวนเป็นสองล้านเด้อแม่เด้ออ่ะค่าหืดค่ายา
โอ้ย
มาวันนี้ผูกแขนให้ก่อน
เอา
อืมหาเบิ่งได้น่ะ
เฮ้ยมีเข่าบ่
เขายังหนึ่ง
อ่ะคอยเย็นนี่ก่อน
เขายังหนึ่งอยู่
เขาเย็นนั่นแหละก็ได้อยู่
มันจึงเหนียวติ
อ่ะ
จึงหมั่นจึงเหนียวเนาะพี่
อ่ะลูกอ่ะให้คนนี้ให้คนนี้
ให้คนนี้ให้คนนี้
ดีกดเข้าคนเจ้ามาอยู่กับเพื่อนกับซานเด้อตู้เด้อ
อ่ะพูดกันนะเออพูดกันวันนี้อ่ะ
อ่าขอให้ตู้ที่ว่า อันน่าใจหายใจความก็ให้กลับมาอยู่เพื่อนอยู่ซานเด้อตู้เด้อ
เออ จะตกจะหาย
เดี๋ยวตกใจหายกันมาบัดนี้
ลูกจนสั่นเนาะบ่เคยเห็นเทื่อว่า
อ่ะพวกลูกเออมา
รถ รถละรถกัน
พูกให้ตู้ลูก
ชนท้ายล่มสะแงง
ไปบอกยังอ่ะ
โอ้น้องพูก
เออพูกพูกพูกจ้ะ
อ่ะผูกผูกนะผูกผูก
พูกให้ตู้ลูก
อ่ะผูกผูกอ่าผูกผูก
ชิเดียวอยู่บ่มันนี่
ไหนนั่น
อ่ะพูกลูกหละพูกพูก
ให้นางนะ
อ่ะแม่ผูกอ่ะให้แม่ผูกอ่ะ
มาแม่มาแม่ผูกให้ตู้มาลูกมา
อ่ะแม่ผูกก่อนนะ
พูก
เอ้า
พูกเบิ่งนี่อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่าอ่ะเอาผูกนะ
ให้ผู้ตู้ผูกใช่ลูกหละให้ผู้ตู้ผูกให้แม่ตู้ลูกหละเออลูกไว้ เออตู้ผูกให้แม่ตู้อ่ะ
มาตู้ผูกไหม แล้วซะ ผูกผูกยักบ่เป็นบาด
อยากบูเป็นไม่แต่อยากผูก
อยากผูกในตู้ผูก
มานี่นี่น้องพิงเอาตัวนี้ลูกมานี่แม่ให้ผูกให้ตู้ก็ลูกมาแม่ผูกให้ตู้
ผูกบ่เป็นมะ
ไปจุดก้อน
เออ
ให้นะเพิ่นจะให้นะ
อ่ะผูกจ้าอ่ะอ่ะผูก
อ่าแม่ตู้ผูกแม่ตู้ปวดแขนมาแล้วลูก
ผูกอ่ะ
อ่า
อ่ะพูกนางพูกพูก
ให้เจ้า พญาโดคาก็ให้เจ้าไป ในว่าปีใหม่แอนปีเก่ามาลูกเนาะ
กับต้นปีใหม่ติ
อืม
อืมปีใหม่มาเลยคอยให้วิทย์ข้อ
สาธุเนาะนาง
อ่ะผูกผูกผูกนะผูก
วิทย์เข็น
แน่บาดนี้
อืม อ่า
อ้าว นี่กว่า
โอ้ ย
มานี่ ไอ้วิทย์เคาะวิทย์โศกแล้วบัดนี้
ยึดแล้วบัดนี้
อ่าวิทย์แล้วพญาโดคาก็ไปน้ำมันไหนไม่เคย
วิทย์แล้วบาดนี้
ดีไหม
คันอยู่ในทางอะไร
ว่าใจจกใจ
อ่า
อืม
หายกันมันเออ
อ่าจะต้องเสียหายกับไปเลย
มันมาเอา
เอาปิ้งเอาไปบาทนี้
ไปแล้วมาแล้วบัดนี้อืม
โดย
อืม
เฮ้ยเฉียวก็ได้เฮ้ยเนาะ
โดย อ่ะกะนี่ก็เป็นเงินของทางพ่อใจดีเนาะเป็นจำนวนสองล้านเมื่อนั้นเขาให้เจ้าล้านหนึ่งแล้วมืออยู่ห้องหมอหันดากะเมื่อนี้เป็นอีกหนึ่งล้านก็เป็นสองล้าน
อืม แม่น เพิ่น ห้องพอเนาะอืมอืม
โดย พ่อใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางต่างประเทศ
อืม อืม อ้าวพ่อเอ้ยอ้าวเจ้าอะไรช่วยหืดคาหืดคายาลูกเต้าเลยเจ้าอยู่ดีมีแห้งความเจ็บไหมไล่ความไข่ไหมมีเด้อพ่อเด้อไปทางไหนเลยรถปลอดภัยให้เจ้ามีแต่หนุคนมั่นคนยืนเป็นโฮมโพโฮมใช้ให้ลูกให้หลานเด้อพ่อเอ้ย
เนาะ โดยเอาลูกไป
เออสาธุเนาะอืม
โดย โดยผู้พิงนั่นอันนั่นเจ้าลูก
เอาจบเลยก่อน
เพิ่นจักสิดีจำไหนเนาะเงินคำกะ
โดย แมน
ช่วยค่าหืดค่ายา
เลี้ยง
แมน
ดีดีเนาะว่าอยู่
เอากินแล้วล่ะ
แต่ไปคิดเบิ่งเงินญาติพี่น้องเขาสิบพันสิบพันก็ยังบ่ได้ว่ะ
อ่ะเอาลูก ได้อยู่แต่กะเพิ่นกะหาเช้ากินค่ำเนาะสี่สิบพันสามพันกะเพิ่นสิขอกันได้กะ
ดีอืมอืม อืม นั่นแหละจังหวะน่ะ
ยากเนาะโดยให้ประตู
โอ้
อันนี้เพิ่นยัง
แก้ลูกหลายประตู
มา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 
ฉลาดเนาะ
แก้ไปลูกไป
พอแกมา
ช่วยค่า
มาพอ
โดย
หืดค่ายา
แกมา
ให้ลูกไปให้ประตูแก้ไปลูกไป
ว่าอยู่โอ้ยเขามาพอร่ำพอดีนั่นบ่เป็นไตไฟลงหมอเนาะ
อ่าพอแกเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวเบิ่ง
เออ
มาก่อนมาพอแกพอดึงก่อนเห็นไหม
ไปคืนหนึ่งสองคืนสามคืนก็หก
มาโอเคแม่นั่งก่อนแม่สิขอบ
เจ็ดล้านเลย
ขอบคุณขอบคุณพ่อตู้ก่อนลูกล่ะเด้อเลย
อืม
แม่สิบอกขอบคุณขอบคุณพ่อตู้ก่อนเด้อ
เอาเว้าอยู่นางเว้าอยู่
ขอบคุณขอบคุณ
โดยขอบคุณขอบคุณพ่อตู้เด้อ
อยู่ดีมีแหง
อืม
ขอบคุณขอบคุณอะไรเด้อพ่อเด้อเนาะ
เด้อสาวอยู่ดีมีแหง
ที่ฝากเงิน
อายุมันก่อน
ความเจ็บไว้ไล่
มาให้นั่น
ยืนเนาะ
ความไข่มันมี
อืม
อยู่มันควรยืน
ให้เจ้ามันคนยืนดิ
อืม
โดย
ปีใหม่ปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่ มาพอยมานี่
โดย
อืมให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
อยู่ดีมีแหงบ่
สาธุ
พอยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมันยืนมันยืนร่ำรวย
มาอันนี้เนอะ
อืม
สาธุโดย ป้าสันมิแต่ว่า
อืม
น้องแค่
ตั้ง หืม
มา
เอาไปให้ประตูจ้อไปลูกไป
มามามาจุก็แกมา
อืมให้แม่แกะ ป้าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สีประมาณนี้ก่อนเนาะมิแต่ว่า
มาจุแกมานะ
เมื่อนั้นก็เงินพอเจอกะอะไรยาเลยเด้เพิ่นกะ
แมน
อืม
พอได้เสร็จปอนยานะจี
พอได้ปนยา
พอได้ป้อนให้ตรวจยาแม่
พอมันเจอนะกะให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งคือกันเด้อ
อ่ะดูอ่ะ
คนมันคนยืน
อ่ะสันมิแต่ว่าทั้งเฮากะมิแต่ที่ตังหน้าแม่เนาะขอบคุณขอบคุณทางพ่อใจะดีละลายเด้อพ่อเด้อที่พ่อได้ชดซอยค่าหืดค่ายาทั้งเท่าแม่เนาะ
อืม
ก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อเด้อขอบอกขอบใจเนาะที่พ่อ
อืม
ฝากมาแต่ละเทื่อกับบ่เคยลืมลูกแล้วก็ในครอบครัวเนาะ ก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีแห้ง
ทั้งพ่อทั้งแม่ช่วยช่วยพ่อช่วยอันนั้นไงช่วยแม่แน่
พ่อใจดีที่สั่งเฮือนให้น้องนิ้งแน่แม่เอ้ย
เออ
อันนั้นจังว่าโอ้ยบ่พื้นเนาะ
โดย เพิ่นก็ใจบุญใจดี
จนเฮ็ดจนแล้วไม่เป็นรัง
โอ้
โดยก็ทัน พ่อคนนี้แหละเนาะ
บ่พื้นคือความเพิ่นดีเนาะคำมาเห็นหน้าเห็นตาโอ้ยแบบ
ดีเลย แต่แล้วเป็นคือว่าสิมาอยู่บ่
บ่ว่าสิได้ละผ่าเงินผ่าคำมาให้บ่ว่าลูกผู้นั้นบ่ว่าพ่อผู้นี้พ่อจะกามพ่อตีนว่าซะว่าดี
แม่น โดย อ่ะ
ดีดีรอน่ะอืม
โอเคท่านสำหรับคลิปนี้กับทางสบุนไก่ชิดยูเฮ็ดกินก่อนเนาะ
อืม
อืมอ่ะ
กับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้ทางเมตู้ ว่า
เออเอ
คุณโชคคุณโชคแล้วใจเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาแล้วบาดนี้เด้อ
ยังบ่เคยกะหันก็องก้อย รถใหญ่มาสองพันสามพัน
เห็นลูกก็ให้ได้แล้วกันเนาะไปโอเค
เออ
ให้เออ
ใช่ล่ะสบายดีเด้อ
อ่าสบายดี
สบายดี